พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระไตรและเครื่องไทยธรรมถวายประธานสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในวันคล้ายวันเกิดเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี เนื่องในโอกาสคล้ายวันเกิดเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี 26 มกราคม 2565 วัดศรีสุดาราม เขตบางขุนนนท์ กรุงเทพมหานคร ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นกุศล การนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระไตรและเครื่องไทยธรรมถวายประธานสงฆ์ในพิธี ท่านนี้นายสิบบวรแก้วงาม ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ดร.สุจิตรา สงฆ์มัจฉาที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คณะผู้บริหารโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ ตลอดจนพุทธศาสนิกชนร่วมพิธี พระเทพประสิทธิมนต์เจ้าวาดวัดศรีสุดารามและในฐานะผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลราชพิพัฒน์กล่าวว่าเนื่องในโอกาสเจริญอายุวัฒนมงคล 37 ปี เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี 26 มกราคม 2565 วัดศรีสุดารามร่วมกับคณะสงฆ์จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระไตรและเครื่องไทยธรรมให้กับวัดศรีสุดารามในการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์พร้อมกันนี้ทางวัดยังได้ร่วมกับโรงพยาบาลราชพิพัฒน์สำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครจัดฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ฟรีให้กับประชาชนทั่วไปจำนวน 1,000 คน เพื่อถวายเป็นกุศลแด่เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี
ทางวัดศรีสุดารามก็มีส่วนร่วม ในการจัดงาน ถวายเป็นกุศลกับ เจ้าคุณพระสินีนาฏนิรกัลยาณี กิจการก็ตั้งแต่ภาคเช้าพระสงฆ์จำนวน 139 รูป เจริญพุทธมนต์ก็ถวายภัตตาหารเพล ในภาคบ่ายก็จะมีพิธีสืบชะตา แบบล้านนา เพื่อถวายเพื่อจะได้เป็นนิมิตที่ดีในวันเกิดของเจ้าคุณพระสินีนาฏนิรกัลยาณีแล้วก็ในการนี้วัดศรีสุดารามร่วมกับโรงพยาบาลพิพัฒน์ สำนักการแพทย์เทพนครก็จัดมีการฉีดวัคซีนเข็ม 1กับเข็ม 3 ให้กับประชาชนทั่วไปวันนี้ถึง 1,000 คนด้วยกันก็ได้เป็นกุศลแก่เจ้าคุณพระ สินีนาฏนิรกัลยาณีด้วย